สวัสดีค่ะ พบกับช่องบุญมาออโต้คาร์ค่ะ ซื้อขายรถบรรทุกหกล้อค่ะ วันนี้เรามีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถโดยสารสองแถวค่ะ รถรุ่น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงค่ะ รถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูบริเวณรอบๆตัวรถกันนะคะ ว่าจะสวยถูกใจลูกค้าแค่ไหนค่ะ
สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงค่ะ ยาว ห้า เมตรค่ะ เป็นรถโดยสารสองแถวหลังคากระจกค่ะ ในส่วนของหลังคาเราได้ทำการต่อหลังคาใหม่ เป็นหลังคาสแตนเลสใหม่ทั้งคันนะคะ รวมไปถึงบันไดเหยียบหรือราวจับก็เป็นเลสใหม่แท้หนาอย่างดีค่ะ ส่วนโซนภายในโดยสาร เรามีพัดลมให้ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ เบาะนั่งเบาะพิงหลัง เป็นเบาะหนาแบบโซฟาอย่างดีค่ะ ตกแต่งไฟสว่างพร้อมทั้งสวิตช์กดกริ่งให้เรียบร้อย บอกได้เลยว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆค่ะ ลูกค้ารับรถไปเติมน้ำมันวิ่งใช้งานได้เลยค่ะ มาในส่วนช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างสภาพยางดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางดีทั้งหกเส้นค่ะ คัสซีไม่มีผุ คัสซีสวยตลอดทั้งเส้นนะคะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ภายในตัวรถ อุปกรณ์ครบ หัวสวยบางเดิม เบาะที่นั่งไม่มีขาดค่ะ หากลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถโดยสารสองแถวไว้ใช้งาน คันนี้เราขายในราคาเพียง หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ต่อรองหน้างานได้นะคะ จะซื้อสดหรือผ่อนก็ได้ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้า หรือ ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านบุญมาออโต้คาร์ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ร้านเราเปิดทุกวันเลยนะคะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาไปลองขับรถให้ดูค่ะ ว่าเวลาที่รถวิ่งบนถนนนะคะ จะสวยแล้วก็ขับง่ายแค่ไหนนะคะ เพราะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเราก็ขับได้สบายมากค่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถบรรทุกหกล้อมือสองสวยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ